12 จุดของ Honda Civic ใหม่ที่มีการปรับปรุงเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยนะ คันที่เราทำการทดสอบในครั้งนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ RS e:HEV กับราคาค่าตัว 1,239,000 ปรับลดลงมานะครับ 20,000 บาท เดิมทีนะฮะไอ้ Google Built-in เนี่ยมันเริ่มมาจาก Accord เขาก็ย้ายเทคโนโลยีจาก Accord มาสู่ Honda Civic ใหม่ โหมดการขับขี่เดิมที Honda เรียกว่า Econ มี normal มี Sport นะฮะ ในครั้งนี้เติม Individual เข้าไป พื้นที่ตำแหน่งด้านหลัง ก็จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของช่องแอร์มาแล้วนะ รวมไปถึงกับเบาะนั่งหลัง ณ วันนี้ พับได้แล้วคุณสามารถเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระนะฮะ ในกรณีขึ้นเขาลงเนินแบบนี้นะครับกำลังแรงบิดที่ทะลุ 300 นิวตันเมตรไปเนี่ยทำให้ตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบนี้ได้สบายๆ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของ New Honda Civic 2024 ครับ และในครั้งนี้ครับ เราจะได้ทำการทดสอบสมรรถนะของ New Honda Civic 2024 กัน ปลายทางอยู่ที่เขาใหญ่นะฮะ และรถที่เราได้ใช้เป็นพาหนะในการเดินทางนะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปนะฮะCivic RS e:HEV นะครับ เรื่องราวทั้งหมดติดตามชมกันเลยครับ ครับผู้ชมครับเข้าสู่การเดินทางนะฮะปลายทางวันนี้ก็เขาใหญ่นะครับ ระยะทางไปกลับที่เราใช้ทดสอบกับตัวของ New Honda Civic 2024 เนี่ยก็รวมๆสัก 300 กว่ากิโลเมตรนะ ทีนี้มา พูดถึงการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ 12 จุดของ Honda Civic ใหม่ที่มีการปรับปรุงเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยนะ คันที่เราทำการทดสอบในครั้งนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ RS e:HEV กับราคาค่าตัว 1,239,000 ปรับลดลงมานะครับ 20,000 บาทจากตัวเดิมนะฮะพร้อมกับว่ามีฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามามีอุปกรณ์ที่ปรับใหม่เพิ่มเข้ามาเนี่ย 12 รายการ ไล่จากด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับแล้วก็ด้านหลังไฟท้ายรมดำซึ่ง กระจังหน้าแบบใหม่ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวรถ มีความยาวเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะประมาณสัก3เซนติเมตรด้วยกัน ข้างนอกนะครับที่เป็นในรูปแบบของ หยิบจับมองเห็นได้เนี่ยอยู่ประมาณนี้ไม่รวมถึงชุดแต่ง RS ที่เป็นสีดำเป็นโนแบ็กรอบๆคันนะทั้งตัวของ สเกิร์ตตัวของสปอยเลอร์ต่างๆ รวมทั้ง shark fin เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวRS ที่เป็น ในเรื่องของ Aero Part ที่เติมเต็มเข้ามา ทีนี้ภายในเนี่ยนะฮะก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามามาโฟกัสกันที่ภายในนะภายในเนี่ยเริ่มตั้งแต่ Google Built-in นะครับที่ เดิมทีนะฮะไอ้ Google Built-in เนี่ยมันเริ่มมาจาก Accord เขาก็ย้ายเทคโนโลยีจาก Accord มาสู่ Honda Civic ใหม่นะครับตัวจอ 9 นิ้วมีมาให้ Wireless Charge เติมมาให้นะครับรวมถึงกับช่อง USB-C เดิมทีครับตอนที่เราไปทดสอบครั้งแรกที่ Civic มาเปิดตัวในไทยนะฮะช่วงนั้นเนี่ยก็ ทางวิศวกรในช่วงถามตอบนะครับหลังจากที่เราทดลองเสร็จ เราได้มีการพูดคุยกันเรื่องว่าเอ๊ะมันควรจะมีอะไรมันควรจะเพิ่มอะไรเข้ามาในครั้งนี้นะครับ ญี่ปุ่นใจป้ำจัดการเพิ่มเติมมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างแรกนะใกล้ตัวผมเนี่ยด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของ ไฟนะครับ ไฟกระจก ในกรณีที่คุณผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าทาปาก มันก็จะมีแสงสว่างเพิ่มให้แล้วนะฮะ Wireless Charge มีมาแล้ว USB-C เติมมาแล้วนะครับ โหมดการขับขี่เดิมที Honda เรียกว่า Econ มี Normal มี Sport นะฮะ ในครั้งนี้เติม Individual เข้าไป Individual นี่ก็คือการปรับแต่งในสไตล์ของตัวเองครับ ทั้งเรื่องของ น้ำหนักพวงมาลัยนะฮะกับตัวของคันเร่งก็ปรับตามสไตล์ของคุณได้ Individual ถัดไปนะครับ พื้นที่ตำแหน่งด้านหลัง ก็จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของช่องแอร์มาแล้วนะ ตรงบริเวณใต้กล่องอเนกประสงค์นะฮะตรงที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ รวมไปถึงกับเบาะนั่งหลัง ณวันนี้ พับได้แล้วคุณสามารถเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระนะฮะขยายความจุเพิ่มเติมเข้าไปเป็นทะลุ1,000 ลิตรนะฮะก็สามารถ บรรทุกของชิ้นใหญ่ๆได้นะครับ เพื่อใช้ความอเนกประสงค์ของรถคันนี้ให้มันมากยิ่งขึ้น ทีนี้มาดูในส่วนของ Honda Sensing เขามีการเติมนะครับเรดาร์ที่อยู่รอบๆคันเนี่ยทั้งหมด 8 จุดด้วยกัน ส่งผลให้เทคโนโลยี Honda Sensing ในแต่ละฟีเจอร์เนี่ยทำงานได้ละเอียดขึ้นทำงานได้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ Stop and Go มีมาให้อยู่แล้วนะฮะตรงนี้ก็ในเรื่องของการที่เราใช้ Honda Sensing อย่าง Auto High Beam พวกนี้ มันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีรถขวางไฟสูงอัตโนมัติ มีรถวิ่งสวนมา drop ไฟต่ำลงมาให้ Adaptive Cruise Control ก็ถ้าเกิดใช้งานเนี่ยนะฮะมันก็จะมีภาพจำลองเข้ามาโชว์ตรงแดชบอร์ดตรงกลางตรงนี้ ปกติเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้ก็ถูก move มาจาก Accord นะฮะก็มาเติมเต็มให้กับ Honda Civic ทีนี้มาเรื่องของสมรรถนะของ e:HEV ตัวนี้นะครับ base เครื่องยนต์สันดาปเป็นขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในรูปแบบไฮบริด รวมๆแล้วนะครับทะลุ 200 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 315 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองตาม Eco Sticker นะฮะเขาเคลมไว้ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็ ตัวนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีไฮบริดที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของความประหยัดนะครับอัตราเร่งนะครับ0ถึง100วัดจากเครื่องแล้วก็ใกล้เคียงจากตัวเลขที่เคลมจากโรงงานนะครับ อยู่ประมาณ 8 วิเศษ 8.2 8.3 วิถือว่าใช้ได้นะแม้ว่า ตัวเลขตัวนี้อัตราเร่งเนี่ยมันก็จะไปใกล้เคียงกับในรุ่นเทอร์โบนะครับแต่ e:HEV จะได้ในเรื่องของความประหยัดที่ประหยัดมากกว่า feeling ช่วงล่างไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะฮะยังใช้เป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็นคาน torsion นะครับ setup มาค่อนข้างจะลงตัวอยู่แล้วนะครับในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย ไม่มี comment อะไรสำหรับผมนะผมว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีในกรณีขึ้นเขาลงเนินแบบนี้นะครับกำลังแรงบิดที่ทะลุ 300 นิวตันเมตรไปเนี่ยทำให้ตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบนี้ได้สบายๆทีนี้ไอ้เรื่องของต่างๆในกรณีที่เราขับขี่อยู่นะฮะตัวของ Sensing เนี่ยมันก็จะมีเตือนทั้งตัว Lane Keep Lane Departure เตือนออกนอกเลนพร้อมกับดึงกลับให้อัตโนมัติในส่วนนี้ครับ เดิมทีครับอาจจะมีการดึงกลับที่ทำให้แบบว่าเรารู้สึกตกใจได้ครั้งนี้ปรับมาให้ smooth ขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ sensing ที่มีการปรับปรุงเข้ามา ทีนี้ในกรณีที่ขับทางไกลๆแบบนี้นะฮะ ก็ยังประทับใจอยู่ในเรื่องของการประกอบนะ Honda นั้นประกอบตัวของ Civic มาค่อนข้างจะเนียบเลยครับเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยตอนนี้ ได้ยินแต่เสียงของพื้นถนนนะเสียงรถที่อยู่รอบข้างเนี่ยการประกอบของเขาครับเขาบอกว่า ชิ้นงานที่ส่วนที่เป็นเสา A เสา B เสา C รวมถึงกับ ผนังห้องเครื่องเนี่ยนะเขามีการติดตั้งวัสดุซับเสียงไว้ทั้งหมดในเสาเนี่ยก็ฉีดสเปรย์โฟมเข้าไปเพราะฉะนั้นมันจะลดเรื่องของลมภายนอกที่มันเข้ามาในตัวรถนะฮะส่งผลให้การขับขี่นั้นเงียบ ฟังวิทยุก็เสียงมันก็จะเพราะขึ้นใช่ไหมแต่ปกติแล้วผมเป็นคนเวลาทดสอบผมไม่ค่อยจะฟังเครื่องเสียงเท่าไหร่จะมาโฟกัสในเรื่องการใช้งานรถมากกว่าคุณผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลง ที่เข้าไปในลำโพงอะนะ การขึ้นเขาลงเนินในเรื่องของ feeling ช่วงล่างกับสมรรถนะการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยสอบผ่านตัวของไฮบริด Honda เนี่ยเป็นการใช้งานนะครับจากคือเน้นการใช้งานของเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักมากกว่าเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะกลับมาใช้งานอีกครั้งก็ต่อเมื่อเวลาช่วงของรอบสูงๆหรือเร่งแซงพวกเนี้ยนะฮะแต่เขาจะเลี้ยงระบบไว้ด้วยตัวของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็เลยส่งผลมาให้เป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดและก็ตอบสนองต่อการใช้งานได้ทุกย่านความเร็วนะนี่นะครับพอขับขี่นะฮะทางตรงยาวๆเนี่ย ผมจะลองเร่งแซงดูนะครับว่าการตอบสนองของเครื่องที่มันไม่ได้เทอร์โบนะแต่ว่ามันเป็นเครื่อง สันดาปธรรมดานะฮะไม่ได้มีตัวช่วยในระบบอัดอากาศแต่ว่าใช้มอเตอร์เข้ามา เนี่ยดูดิ ไปแบบสบายๆนวลๆเลยนะครับ ถ้าเร่งแซง คือตัวเกียร์ของเขามันจะดีอย่างนะผู้ชมครับขับปกติเหมือน CVT ฮะไม่มีรอยต่อของเกียร์เลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเร่งแซงนะครับหรือว่าใช้งานรอบเครื่องยนต์สูงๆเนี่ยนะ เกียร์เขาจะซอยจังหวะให้อยู่ประมาณสัก 3-4 จังหวะเพื่อความเร้าใจในการขับขี่นะครับมันก็จะสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะเนาะบวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์ตรงนี้ไม่ใช่ paddle shift นะครับแต่เป็นการปรับในเรื่องของแรงเฉื่อยคุณสามารถให้มัน สร้างแรงเฉื่อยน้อยแรงเฉื่อยมากนะครับเพื่อเป็นพลังงานกับสะสมไปยังแบตเตอรี่เนี่ยทำได้นะ ก็มาปรับลดในส่วนของ แป้นบวกลบตรงนี้แทนซึ่งมันประยุกต์ใช้กับเส้นทางได้ครับเวลาเราลงเนินหรือต้องการ drop ความเร็วเนี่ยก็เอาตรงนี้ drop ได้นะฮะคุณผู้ชมครับระยะทางยังเหลืออีกพอสมควรครับเดี๋ยวไปถึงปลายทางที่เขาใหญ่ เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเรื่องราวของ New Honda Civic 2024 ที่เรามาทดสอบในวันนี้นะครับเป็นเช่นไร อะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูที่ปลายทางครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปลายทางครับระยะทางประมาณ100กว่าโลเศษนะฮะจากกรุงเทพมาถึงเขาใหญ่และก็เหลือทางกลับอีก100กว่าโลเศษแต่ในครั้งนี้นะครับการที่ Civic นั้นปรับใหม่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย12 จุดที่ได้อธิบายไปนะอย่างที่เห็นนะครับเป็นตัว RS นะครับสีแดงที่เห็นอยู่ ก็จะมีไอ้ส่วนข้างหน้าเนี่ยที่มีการปรับใหม่ไฟหลังรมดำปรับลงมา 20,000 บาทกับสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามา12 รายการเนี่ยถือว่าโอเคนะปรับลดด้วยราคาลดลงจากเดิมด้วยนะฮะแต่ของมีเพิ่มมากขึ้นทีนี้ไอ้สิ่งที่เขาพัฒนาเข้าไปใหม่สิ่งที่เขาเติมเต็มเข้าไปใหม่ฮะมันส่งผลให้การขับขี่นั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะอย่างตัวของ Sensing ที่ลงไปใน detail รายละเอียดของฟีเจอร์ต่างๆมันทำงาน smooth ขึ้นครับเวลาดึงกลับมาเข้าช่องกลางช่องทางเนี่ยไม่ได้แบบว่าทำให้ตกใจเหมือนอดีต ADAS รุ่นมันผ่านมาหรือ Sensing รุ่นมันผ่านมานะฮะตัวของ Google Built-in ก็สามารถทำให้คุณท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้สบายๆนะครับฟังเพลงได้เรียก เพลงนะครับจาก Google ได้นะครับรวมไปถึงเชื่อมต่อโทรศัพท์ทั้ง ตัวของ Android Auto Apple CarPlay Wireless Charge มีมาให้โหมดการขับขี่คุณเลือกปรับตามสไตล์ของคุณเลยเพราะว่าเขาเพิ่ม Individual Mode เข้ามาให้อีกหนึ่งโหมดนะครับกลายเป็น4โหมดละมี Econ มี Normal มี Sport แล้วก็มี Individual สิ่งที่เรียกร้องไปครับหลังจากที่สัมผัสครั้งแรกตอนที่นู่นเลยฮะ ตอนที่ช่วง Civic เปิดตัวใหม่ๆนะ ไอตัวของเบาะหลังพับได้ตัวของช่องแอร์ด้านหลังมาเรียบร้อยเต็มระบบละในราคา 139,000 บาทนะฮะ feeling ถ้าคุณต้องการ feeling ของเครื่องยนต์สันดาปแต่ประหยัดเพราะมีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยด้วย ตัวเลขที่เคลมจาก Eco Sticker 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะ ก็น่าสนใจนะ การ set up ของช่วงล่างเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ทะมัดทะแมง เลยทีเดียวนะฮะมีความตึงของช่วงล่าง มีความหนึบของช่วงล่าง ไม่ได้เซตมาให้นุ่มนวลจนเกินไป ใช้ได้นะฮะ การขับขี่การเก็บเสียงในห้องโดยสารต่างๆเนี่ยทำมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว การฉีดสเปรย์โฟมเข้าไปตามจุดต่างๆของตัวถังเนี่ยมันลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะฮะ งานประกอบก็สอบผ่านอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดก็ ลองมาดูนะฮะ ถ้าอยากสัมผัส feeling ที่ผมสัมผัส เครื่องยนต์สันดาปมีระบบไฮบริดเข้ามาแล้วก็เน้นประหยัดรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวนะครับ ดูดีขึ้นจากอุปกรณ์ที่เติมเต็มเข้าไปครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Honda Civic 2024 กับการทดสอบในครั้งนี้ครับ เส้นทางกรุงเทพเขาใหญ่ครับ ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดติดตามเราไว้ด้วยทุกๆช่องทางของ AutoMotorThailand ครับ ทั้ง YouTube Channel Facebook Fanpage และเว็บไซต์ Auto World Thailand วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ